ในข้อสิบครับเขาบอกว่าวงกลมเนี่ยรัศมีเจ็ดเซนนะครับ มีจัตุรัสแนบอยู่ข้างในครับ เด็กๆเด็กๆอาจจะมองว่าสองรูปนี้ไม่เหมือนกันแท้ที่จริงมันเหมือนกันนะลูก ลูกลองหมุนชีทลูกอ่ะ เออ แล้วหมุนให้รูปเนี้ย มันกลายเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับ ลองหมุนชีทลูกดูดิ ลูกก็จะเจอว่าจริงๆแท้จริงมันรูปเดียวกันแหละ อ่ะลองจับชีทลูกหมุนดูครับ ไอ้ของครูมันหมุนไม่ได้ของของลูกมันหมุนได้เนี่ยหมุนแล้วให้มันกลายเป็นอย่างเงี้ย เห็นยังเห็นยังเพราะแท้ที่จริงมันรูปเดียวกัน เนี่ย หมุน แล้วดูที่รูปแรกดูที่รูปแรก ให้รูปแรกเนี่ย มันกลายเป็นอย่างเงี้ย เห็นป่ะมันทำได้เห็นป่ะ นึกออกยัง ดูที่รูปแรก ดูที่รูปแรก หมุนให้รูปแรกมันกลายเป็นแบบเนี้ย รูปแรกมันกลายเป็นแบบเนี้ย เห็นยัง เห็น ตกลงมันคือรูปเดียวกันนะลูก มันแค่หมุนเอาแค่นี้เอง ดังนั้นจะเจอรูปนี้หรือจะเจอรูปนี้ไม่ได้คิดต่างกันเลยนะครับ เพราะแท้จริงมันรูปเดียวกันอ่ะเขาให้รัศมีของวงเล็กมานะครับขอโทษเขาให้รัศมีของวงกลมมา เจ็ด รู้สังเกตตรงนี้ก็อีกเจ็ดป่ะ ดังนั้น เจ็ดบวกเจ็ดเนี่ยคือสิบสี่มันเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ถ้าเป็นของวงกลมนะมันคือเส้นผ่านศูนย์กลาง แต่ถ้าเป็นของจัตุรัสมันคือเส้นทแยงมุม โอเคไหมลูกเออ อ่ะงั้นกูตั้งชื่อจุดก่อนนะ A B C D แล้วตอนนี้ครูให้เป็น O นะ อ่ะ ลูกจะพบว่า พบว่า บี ดี ซึ่งเท่ากับเจ็ดบวกเจ็ดคือสิบสี่เนี่ย บี ดี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ของวงกลม ขณะเดียวกัน บี ดี ก็เป็น เส้นทแยงมุม ของจัตุรัส แล้วจัตุรัสเนี่ยเส้นทแยงมุมสองเส้นมันยาวเท่ากันใช่ไหมครับ เอ ซี ก็เป็นเส้นทแยงมุมของจัตุรัสด้วย เพราะฉะนั้นความยาว เอ ซี จะเท่ากับความยาว บี ดี จะเท่ากับสิบสี่เซน อ่ะ จะเห็นว่าพื้นที่แรงเงา มันคิดจากเอาพื้นที่วงกลมเป็นตัวตั้ง ลบด้วยส่วนที่ไม่แรงเงาส่วนที่ไม่แรงเงาคือ พื้นที่จัตุรัส ไม่แรงเงาคือตรงจัตุรัส โอเค อ่ะพื้นที่วงกลมครับ พาย r กำลังสอง ขณะที่จัตุรัสครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เราไม่ได้รู้ความยาวด้านครับ จัตุรัสตอนนี้เราไม่รู้ความยาวด้าน เนี่ย ตอนนี้ลูกไม่รู้ว่าเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ เส้นนี้เท่าไหร่ เส้นเท่าไหร่ลูกไม่รู้ แต่ลูกรู้เส้นทแยงมุมว่าจะเป็นสิบสี่ รู้เส้นทแยงมุมว่าเป็นสิบสี่ เส้นนี้ก็สิบสี่ ลูกก็เลยหาพื้นที่จัตุรัสจากเศษสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุมนะครับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณเจ็ดคูณเจ็ด หนึ่งส่วนสองคูณผลคูณเส้นทแยงมุมก็คือคูณ บี ดี คูณ เอ ซี ทั้ง บี ดี ทั้ง เอ ซี ยาวเท่ากัน เป็นเส้นทแยงมุมนะครับ ยาวสิบสี่เท่าเท่ากันนะครับ ร้อยห้าสิบสี่ลบด้วยหนึ่งส่วนสอง คูณสิบสี่คูณสิบสี่ ร้อยห้าสิบสี่ลบด้วยเก้าสิบแปด ตัดเลขก่อนเนาะ เจ็ดตัดเจ็ด ทำให้เหลือยี่สิบสองคูณเจ็ดได้ร้อยห้าสิบสี่ สิบสี่เจ็ดเก้าสิบแปดร้อยห้าสิบสี่ลบเก้าสิบแปดก็เหลือห้าสิบหก ห้าสิบหกตารางเซน โอเค มีจุดไหนที่งงๆไหมลูก?